เฮ้ย เป้าเป้า
I'm feeling boy แรปไทยมา fucker
ฮ่าฮ่า
กินปลัดแก๊ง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 
เป้าเป้า
ยิงมึงแบงแบงแบง
ปะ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 
ยิงมึงนอนแต่แข็ง
ตู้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 
ฮ่าฮ่า ตากูโคตรจะแดงน้ำท่อมที่กูเนี่ยแดกแม่งโคตรจะแพงมึงก็รู้ดีกูน่ะเป็นเด็กแก๊งกูยิงพวกมึงแบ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 งพร้อมจะฆ่ากูน่ะพร้อมจะคิวเตะพวกมึงไอสัตว์แม่งให้ปิวมึงก็รู้ดีว่ากูน่ะใส่ชิวมึงก็รู้ดีไอสัตว์ว่ากูใส่อิวใส่ไฮเก็ตแล้วก็ให้กูน่ะบินแล้วก็ล่องพวกมึงไอสัตว์มึงอย่ามาทำมาคองเดี๋ยวกูตบหน้ามึงไอสัตว์ด้วยบ้องอะ ตบหน้ามึงให้แวงสัตว์อะกูพร้อมที่จะแจกมาอะก็มัดของกูน่ะพร้อมสกัดก็พร้อมต่อยหน้ามึงไงไอสัตว์อะต่อยหน้ามึงไงไอ้ควายมาเจอกับกูเดี๋ยวมึงได้ตายคำของกูนะโคตรคมคายพวกมึงกลับบ้านไปดูดนมยายสิ่งที่กูนะแรปมันก็รู้ดีไอสัตว์เนี่ยคือสไตล์มันก็รู้ดีไอสัตว์ว่ากูนะชอบเก็ตและก็ไฮกูนะบินล่องมึงอย่ามาทำมาคองเดี๋ยวกูตบหน้ามึงไอสัตว์ด้วยบ้องแล้วกูโหดสัตว์มันก็ต้องจับจ้องเมียมึงในไอสัตว์จะกูจับเย็ดอยู่ในห้องกูพาเมียมึงไอสัตว์ไปล่องอะ กูพาเมียมึงนะถือบ้องอะมึงน่ะเป็นควาย
ไข่วะ
กูไม่สนใจ พร้อมจะให้คุยมึงน่ะกลับบ้านไป มึงก็รู้ดีไอสัตว์อะ กูน่ะแรปไทยและกูยังแรปกันต่อไป แรปเป็นกิจวัตรไอสัตว์และมึงก็อย่ามาวัดอะเดี๋ยวกูตบหน้ามึงไอสัตว์มึงกลับไปนอนในวัดอะกูน่ะพร้อมจะให้คุยมาตะปากกับอะพวกกูไอสัตว์ก็มากันเป็นกองทัพอะพร้อมจะต่อยหน้ามึงไอ้ควายมาเจอกับกูเดี๋ยวมึงได้ตายคำของกูนะโคตรคมคายพวกมึงนะควรจะกลับบ้านไปมึงก็รู้ดีไอ้สัตว์ว่ากูนี่แรปไทยกูนี่ยังจะแรปและยังจะแรปกันต่อไปแรปอยู่สตูดิโอตอนเนี้ยกูปล่อย flow เตะหน้ามึงไอ้สัตว์กูเตะหน้ามึงไอ้สัตว์ร้องไห้โฮ คำของกูแม่ง go go like a show flow มึงก็รู้ดีไอ้สัตว์ว่ากูน่ะเป็นจิกโกกูน่ะจิกโกมาจากซอยสี่ เพื่อนกูไอ้สัตว์มึงชอบเย็ดกะลี เอวเพื่อนของกูน่ะเร็วยิ่งกว่า สี่จี พวกมึงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์น่ะมีอะไรดีฮะ โชว์มาหน่อยโชว์ให้พี่ดูสักที
อ่าฮะอ่าฮะ
มึงก็รู้ดีว่ากูมีของดี
อ่า right
กูชอบดูดวีดและกันเชลี ไอสัตว์เนี่ยแหละของดีเก็บแล้วก็ให้กูนะบินแล้วก็ล่องพวกมึงไอสัตว์มึงอย่ามาทำมาคองเดี๋ยวกูตบหน้ามึงไอสัตว์ด้วยบ้องแล้วก็หัวสัตว์มึงก็ต้องจับจ้องเมียมึงนะไอสัตว์อะเจอกูจะมาเย็ดอยู่ในห้องอะ กูพาเมียมึงไอสัตว์ไปล่องอะ ร่อยนี่
อ่าฮะอ่าฮะ
เป่าเป่า